ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ ก็ สิมาชวนท่านผู้ชมนะครับไปบูรณะไปซ่อมแซม หลังคาของปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าที่ไปถ่ายคลิปงวดที่แล้ว หลังคาเพิ่นไหม้โลนใส่หลังคาสอดสังกะสีหัว สังกะสีหัววันนี้น้ำเอ้าอาม
ฮะสวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาหนุ่มอามมาพอดีครับ
เฮ้ยบอยเมื่อยบอกกันนะ
โอ้ โอ้ยสั่งไง
โอ้ยน้อยนี่ก็บอกว่าให้มีหมองนางน้ำกันในวันนะ
เออ เออ ส
อ่ะสวัสั่ดีครับสวัสดีครับผม
งไงหงายหลัง เนี่ย อามลองบอกความฝันให้ฟังหน่อยเพราะว่าอามฝันเกี่ยวกับ
คือตื่นเช้าขึ้นมาผมก็ทำคลิปเนาะ
ศาลปู่ฤาษี
ผมทำคลิปอยู่แล้วลงไปแล้ว
อ่า
รีบมาบอกมาวิน Channel กับป้าต่อย ที่บอกว่าอาวินอยู่ในคลิปน้ำทีวายในฝันไหม
อ่า
ที่บอกอาวินไป
อ่า
บอกย่างขนลุกอาวินสุดยอดเลย
เออเอา
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
อามเล่าความฝันไปเลย
คือที่เล่าเหมือนที่เล่าให้ฟังอะว่า หลังจากไปปุ๊บมีคนไปยืนถ่ายอยู่มองคือยังคนในชาวบ้านน่ะ
อืม
ไปยืนถ่ายอยู่หน้าศาลเลย
อืม
หลังจากอาวินกับผมลงไปเพิ่นยิ้มใส่ไหม
อืม
เพิ่นยิ้มใส่ท่านผู้ชมคือผมเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วว่า สังกะสีที่เขาบอกไว้เห็นปะ
ได้เปลี่ยนสังกะสีให้เพิ่น
ที่เป็นสังกะสีเพิ่น
เออเพราะว่ามันหัวป้องบักไงเลยท่านผู้ชม
แม่นท่านผู้ชม นะครับ
ครับ
ใครที่มาร่วมทำบุญนะครับทางช่องผมและช่องมาวินนะ
อืม
ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยกับทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ได้บุญเต็ม
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยเลยนะครับแม่นครับ
ๆได้บุญเต็มๆเลยวินได้บุญเต็มๆเทกสังกะสีเพิ่นเพื่อยังเพิ่นมาท่วงแหม ก็เพิ่นให้โชคให้ลาภแต่ว่าอำไปเบิ้งหลังอันนั้นกับอาวิน หลังศาลเห็นเป็น471เลขยักษ์ใหญ่
เออ ที่ในความฝันนั่นมั้ง
เมียในความฝันเป็น 471เดี๋ยวหลังจากใครจะร่วมด้วยกับทางช่องมาวินเดี๋ยวมาวินก็จะไปซื้อสังกะสีผมก็จะเอาเงินให้มาวินด้วยไปซื้อสังกะสีเออวินเด้อ
อืม 47 แม่น
ไปซื้อสังกะสีกันแล้วก็ ใครจะร่วมด้วยมาทางช่องมาวินเพราะว่าผมก็ อีกแบบนึง คือผมสิไปเบิ้งสิไปวัดให้
ครับมื้อนี้สิได้ไปวัดเบิ่งว่าสังกะสีมันยาวจักฟุต
ไปวัดเนาะ วัดใด
อ่า
วัดไตหรือวัด
วัด ปู่ฤาษีตาไฟ
อ๋อวัดพุทธศรีตาไฟนะครับ
นะครับก็สิไปวัดความสั้นความยาวว่าจะได้ซื้อจักแผ่น
ให้เคลียร์นะเปียงมันวัดยัง เนี่ยครับผม
แล้วก็ต้องไปเบิ่งไม้นำนะครับท่านผู้ชมไม้ที่เป็นเครื่องเพราะว่าสังกะสีหัว
ครับ แม่น
ฝนน้ำ <coughs> มันหยดใส่ไม้ไม้มันก็สิผุ
ครับผม
ถ้าบ่เปลี่ยนไม้ถ้าบ่เปลี่ยนสังกะสี
ครับ
คันเปลี่ยนแต่สังกะสีมันก็พังคือเก่าครับ
ครับผมท่านผู้ชม
มันก็ต้องเบิ่งโครงสร้างว่ามันยังแข็งแรงบ่
แม่นครับ
คันไม้ตัวนั้นปวกจ๋อหรือว่ามันผุจากโดนน้ำหยดน้ำย่อยน้ำหัวใส่คันผุมันก็ต้องเปลี่ยนไม้ออกนำเด้อ
แต่มัน ไม่อำว่ามีทุนต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าไม่ที่สังเกตมันคือเห็นมันเป็นขาบ่มันรอยผุหลายเด้
อ่า อ่า แม่น
รอยผุหลายครับว่า
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็คือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเพิ่นบอกว่า ในความฝันเอาว่าเพิ่นเปลี่ยนจากแผ่นสองแผ่นก็ยังดี
อืม
แต่ว่าอาจจะบ่เปลี่ยนจากแผ่นสองผมอาจจะเปลี่ยนหมดให้เพิ่นเลย
อืม
เอาวินจัดการเด้อ
เพราะว่าโครงสร้างบางหันมันนั่นมันไม้มันผุคันสิไปเปลี่ยนสังกะสีมันก็บ่ได้อะครับท่านผู้ชมมันก็ต้องเปลี่ยนโครงสร้างเป็นบางชิ้นคือไม้ที่เป็นโครงสร้างมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นบางชิ้นบางอันออก
แม่น ครับแม่นครับ ครับ เป็นบางชิ้นนะครับ
เพราะว่าซั่นแม่นเฮาใส่สังกะสีใหม่ไปมันก็ผุคือเก่ามันก็ หาลมมาตีมาพัดมันก็สิปลิวออกเพราะว่ามันต่อสังกะต่อตะปูบ่ได้
เอาจังสี่ละ เข้าฝากไปวัดเลย
อืม
ไปวัดไทย FC ท่านผู้ชมนะใครจะร่วมด้วยกับทางช่องมาวินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางช่องมาวิน ไปซื้อสังกะสี
ตกลงไปวัดหรือว่าไปศาลปู่ฤาษีตาไฟ
ไปศาลปู่ฤาษีตาไฟไปวัด
ไปวัด เอาตกลงไปวัดหรือไปศาลปู่ฤาษีตาไฟ
ไปวัดสังกะสีไป
เอาตลับเมตรไปวัดความยาวความสั้น
ถูกต้องไปวัดสังกะสี
นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องเคลียร์กับหนุ่มอาร์ม
ที่ศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับผมจะให้มาวินจัดการเรื่องสังกะสีเรื่องราคาด้วย
อืม
ใครจะร่วมด้วยกับทางช่องมาวินมาเลยนะครับผมนะ
ครับ
บุญเต็มๆครั้งนี้บุญเต็มๆเพราะว่าเฮาบอกไว้แล้วทุกคนที่แล้วว่าเพิ่นเขาอีหลีมาแต่ปูเอ้ยใจเขาได้ปูเด้อสังกะสีได้ปูเด้อ
อืม แมน แมน
ก็ว่าไว้อยู่เด้
ก็คือได้เกินได้บอกได้ บอกกับเพิ่นไว้แล้วก็ต้องหาสังกะสีไว้เพิ่นครับท่านผู้ชม
จนเพิ่นมาเข้าฝัน
อืม
จนมาเข้าฝันนำ
เพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นว่ามีความหวังแล้วเด้ เพิ่นคิดว่ามีความหวังแล้วเพราะว่า
ครับ
เลขเข้าพอเลขเข้าแล้ว เด็กน้อยหมดนั่นมันก็ต้องหาสังกะสีมาให้กูละแล้วก็ต้องคิดไปแม่นบ่
แมน เอางี้ก็แล้วกัน
แล้วก็เลยมาเข้าฝันโนบาม
รวบรัดตัดตอนเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมครับจะร่วมด้วยบอกเลยนะครับไปอาวินเดี๋ยวให้ไปวัดกัน
อืม
วัดสังกะสี
ที่ไปตอนไผ
ไปวัดสังกะสี
บ่หันว่าตัดตอนที่ไปตอนผู้ใด
ไม่ตัดตอนคือ ก็คือว่า เอาแบบเป็นการเป็นงานคือเราต้องนี่เลยนะครับทำให้เลยนะครับเดี๋ยวก็คือทำก่อนเลขออกเลยทำให้เลยนะครับเนาะกับปู่ฤาษีตาไฟนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุอีกครั้งหนึ่งกับท่านผู้ชม
อืม ครับผม
ที่มาร่วมกับทางช่องหนุ่มอาร์มช่องมาวินนะครับผมนะแล้วไปทำจริงนะครับไปทำจริงๆนะครับไปโอเคนะไปเลยนะ
ไป เดี๋ยวผมก็สิขึ้นเลขบัญชีให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม
ครับ แม่นครับผมติดโทรบอกมาวินได้เลยนะครับผมนะโทรบอกมาวินได้เลยนะครับเพราะว่าบางทีโทรศัพท์ผมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมีป้าโทรมา
ครับ อ่า
โทรศัพท์ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยินแล้วก็เลยวางทีเพิ่นโทรศัพท์เป็นเก่งมันวางสิแม่
ครับ
แต่ผมก็รับตลอดมาวินก็รับตลอดนะครับผมนะคือได้ทั้งสองช่องนะครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวอาวินขึ้นเลขบัญชีไปเด้อขึ้นเบอร์โทรพร้อมนะครับท่านผู้ชมนะไปโอเคท่านผู้ชมไป
โอเคครับผมไปนะครับ